อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มาตามนัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาตามนัด มื้อนี้แม่ครัวอ่านคอมเมนต์ จนว่าเป็นตะอยากหัว ถ้าบ่มาเบิ่งคอมเมนต์ก็สิบ่ว่าเจ้าของเขียนวันที่ผิดเด้พี่น้อง เออ จังได้มันเดือนตุลาหลักไปลงกันยาแม่ครัวจันพองผู้โทษเข่าพองผู้คอมเมนต์พองผู้ไล่มาบอก อ้าวขอบบุญขอบคุณนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อันผู้ลังคนว่า อย่าไปถือไปซ่าเพิ่นถ้าไม่ผิดไม่ใช่แม่ครัวเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยแม่ครัวกะว่าแม่นแม่ครัวกะบ่อยากผิดดอกพี่น้องแต่ว่ามันผิด เป็นจังไดพี่น้องเป็นคือฝนฟ้าสิตกเห็นบ่ เป็นฝนฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าอากาศตอนนี้เย็นดีอยู่ แต่ว่าลักษณะนี่เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นเมฆดำเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ แม่ครัวก็มีตัว ตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่า มาตามนัดแล้วก็สิไปแก้ข่าววันที่ของแม่ครัวเนาะ ก็สิไปแก้ข่าว อันเดือนตุลา แล้ววันที่หนึ่งตุลาไม่ใช่วันที่หนึ่ง กันยา เพื่อผู้ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เขามาบอกเนาะ <laughs> เอาแม่ครัวก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็บ่อยากผิดดอกพี่น้องเฮ็ดจังไดมันผิดเนาะ <laughs> ผู้บางคนว่าเอ้ยถ้าไม่ผิดไม่ใช่แม่ครัวเพิ่นสิว่าตัวเนาะพี่น้อง <laughs> เจ๊ตองบ่อพลอย คลิปนี้ ผู้ใดกะถามผู้ใดกะถา แต่ว่ากะแม่นของเล่าอีหลีอยู่เด้ เพิ่นให้มาแม่ครัวให้แม่ครัวมางวดแรกเก้ากับสาม เข้าที่สาม งวดที่สองแม่ครัวมาลงหกกับศูนย์เข้าที่หก หลักร้อยเจ๊ตองบ่อพลอย หลักร้อยพี่น้อง อ่าสำหรับ เอฟ ซี ผู้รอเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาคำมาแรงมามีงัวคุ้ยเขาคอกเขาลักพี่น้อง กำลังสิงัวคุ้ยเขาบ้านแม่ครัวก็เดินทาง ยืนอยู่หน้าทางอยู่หน้าประตูบ้านแม่ครัวนี่ล่ะ อ่า คำมาแรงมากก็มีงัวมีคุ้ยเขาบ้านเนาะค่ะ เอา เจ๊ตองบ่อพลอย หลักร้อยอย่างเดียว สองตัวมาตัว ให้เก้าสามออกสามห้าหก ให้หกศูนย์ออกหกสี่หก ถือว่าแม่นมาก รอบนี้จะแม่นอีกหรือบอ บ่ทันมีไผรู้ เพราะว่าจะเป็นวันที่หนึ่งตุลา เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งตุลา เอาคลิปนี้แม่ครัวสิมาแก้ข่าว แก้ข่าวเดือนกันยาให้มาเป็นเดือนตุลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอแก้ข่าวเดือนตุลาคม ห่วยคือบ่งามแท้ โอ้ยเขียนไม่ก็ดอก บ่งามให้เนาะพี่น้อง หนึ่ง ตุลาคม หกแปด วิ่งล่าง เงินแสน เขียนไม่ได้พี่น้องเพราะว่า อันมันบ่งามแหมเบิ่งแหน่ เนาะ ตัวนี้ตีกาออกซะพี่น้องบ่งามให้ เอาด้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคบันได้การแล้ว สำหรับวิ่งล่างเงินแสน เอาค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้องสำหรับ วิ่งล่างเงินแสนแม่ครัวแก้ข่าวแก้ข่าวเดียนละเด้อพี่น้องเด้อ เลขก็เป็นเลขตัวเก้าละแต่ว่าแม่ครัวเฮ็ดเดียนกันยา อ่ะขอบบุญขอบคุณผู้ โทรมาบอกเทิงกะไลน์มาบอกเทิงกะคอมเมนต์มาบอกพี่น้อง <laughs> ก็ เอาตัวเก่ามาเทียบเนาะ ไว้กะเฮ็ดตะกันยากันใส่รถตัวสีวางแต่นี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา คลิปนี้ เดี๋ยวให้เขียนมาทีก่อนเด้อมันสิหลงอีก ตุลาคมหกแปด เดี๋ยวสิลงวันที่อีกให้เขียนวันที่ก่อน เจ๊ตองบ่อพลอย เจ๊ตองบ่อพลอย หลักร้อยอย่างเดียวเอาสำหรับแฟนคลับ ผู้ตามหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยอย่างเดียว ต้องเขียนสักก่อน เด่น ได้ตัวเก่านะพี่น้อง หลักร้อย เจ๊ตองบ่อพลอย ได้ตัวเก่าพี่น้อง เอาสำหรับผู้ตามหลักร้อยเจ๊ตองนะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเป็นจังได ให้เก้าสามออกสามให้หกศูนย์ออกหกรอบนี้เด่นตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เด่นตัวเก่า หนึ่งตุลาคมหกแปดเจ๊ตองบ่อพลอยหลักร้อยอย่างเดียวสองตัวมาตัวเด่นศูนย์กับหกเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากกับศูนย์กับหกงวดก้อนก้อนไปหันกับสามกับเก้าเข่าสามนี่กับเข่าหกรอบนี้จะเดินต่อหรือไม่รอเบิงวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะ มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องขอบคุญขอบคุณผู้คอมเมนต์มาบอกขอบคุณผู้โทรมาย้ำว่าเดือนบ่แมนเด้อแม่ครัวต้องใส่เดือนตุลาบ่แมนเดือนกันยาแม่ครัวแก่แล้วเด้อพี่น้องเด้อแก้ข่าวแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ ฝนสิตกพี่น้อง ให้พี่น้องเฮ่งๆปังๆร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าไม่ผิดไม่ใช่แม่ครัวเพิ่นว่าเด้ผู้ลังคนเนาะ <laughs> คำนี้บ่ได้เว้าโดนได้เว้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้เฮ่งๆปังๆกับหลักร้อยเจ๊ตอง สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ